สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครับ เราอยู่กันกับที่พักบ้านป้าต้อยแม่กำปองครับ ที่พักติดน้ำตก ไม่แพงครับ เอ่อห้องแอร์หัวละเจ็ดร้อยบาท เดี๋ยวเราตามมาดูข้างในกัน อันนี้คือที่กินข้าวตอนเช้านะครับ มีป้ายแกมีชาเอ่อมีกาแฟ มีแครกเกอร์ให้กิน ส่วนที่พักเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายดูนะครับบรรยากาศ นะครับภายในที่พักนะครับ ให้ดูกันอีกครั้งครับว่าเราติดน้ำตก
ระวังลื่นนะ ติดกระโปรงมาด้วยเดี๋ยวลื่น
โอ้ย พักแล้วนะครับคือห้องเบอร์สี่จองแบบแอร์มานะครับตกคนละเจ็ดร้อยมีอาหารเช้านะครับ นี่ครับเบอร์สี่แล้วเราก็ไม่เจอใครก่อน มีชักโครกให้นั่งนะครับแล้วก็มีที่อาบน้ำอุ่น ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นวิวนิดหน่อย มาครับมีตู้เย็นมีพัดลมมีแอร์ครับ และที่สำคัญอะไรอยู่ตรงนี้ครับ คือระเบียงให้กินหมูกระทะฟินๆครับฟังเสียงน้ำตก แต่ไม่รู้มียุงหรือเปล่านะเดี๋ยวคืนนี้ test ให้ดูครับเตียงนอน แค่นี้นะ อันนี้นะครับเป็นทางเดินออกจากที่พักนะครับ ก็ขึ้นบันไดถ้านับก้าวเนี่ยก็น่าจะประมาณสิบกว่าก้าว เรากำลังจะไป เดินชมตลาด ในตัวเมืองแม่กำปองกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราสายแล้วบ่ายสามแล้วถ้าเราไม่ ไปเที่ยววันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เราคงไม่ได้เที่ยว ที่เรามาทางไหนนะ
ซ้ายค่ะ
ซ้าย เราหลงทิศแล้วครับ
มีหนังปีกไก่ด้วยนะคะ
อ่าครับมีเมนูด้วย
ใครหิว
กุ้งชุบแป้งทอดน่ากิน <laughs> อ๋อนี่ไงเบียร์เต็มเลย คลังแสงสโนวี่ก็มีเห็นไหม
อ๋อเดินขึ้นบันไดเลี้ยวซ้ายแล้วมันจะเห็นลูกค้าแปลก
ที่จอดรถนะครับเหมาจ่ายหกสิบบาท ผมใช้บริการเรียบร้อยครับเพราะว่าป้าต้อยไม่มีที่ลานจอดของตัวเองนะครับ ดาวดาวฮิวนะครับ
ซ้อมดาวฮิวกันนะคะทุกคน
ใครมาเที่ยวนี่ไม่อดอยากนะครับ มีโชห่วยในหมู่บ้านหลายร้านอยู่ อืม เราไปตลาดแล้วต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ จากที่พัก ใครหิวกาแฟไม่อดอยากครับ กาแฟเต็มไปหมดเลยครับ ที่นี่แม่กำปองนะครับ สูงนิดนึงนะครับ
พูดถึงว่า
ผมก็เสียวๆครับ ก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แล้วกัน โอ้ สูงมาก นี่ครับ จุดติดต่อ รถขึ้นขึ้นจ้างรถขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ ที่ที่อะไรนะกิว
กิวฝิ่น
กิวฟิน
กิวฝิ่นไม่รู้ อ่านว่า
โอ้ยแดดแรงครับ เราก็ร้อนครับ เราก็ต้องดาวยูหลบแดดก่อน บ้านแม่กำปอง โบสถ์ที่อยู่ริมน้ำครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศให้ดูครับ แต่ผมไม่มีข้อมูลเลยว่าวัดชื่ออะไร เพราะว่าผมไม่จำไม่ได้อ๋อ ชื่อวัดแม่กำปองเลยครับ ป้ายบอก น่าจะลงตรงนี้นะ สวยมาก นี่นะครับ ทางลงไปอุโบสถกลางน้ำครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินลงไป ทางก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องระวัง นี่ครับเราเห็นแล้วครับอุโบสถ แต่เรากำลังจะลงไปถ่ายข้างล่าง นี่ครับ ทางลงไปครับ จะเป็นบันไดหินนะครับ ถึงแล้วครับ โบสถ์กลางน้ำครับ เราก็ต้องเหยียบ ไปบนนี้ สวยจัง โบสถ์ครับ ต้องใช้วิชาหน่อยในการข้ามมานะครับ โชคดีมาหน้าร้อนครับน้ำไม่เยอะไม่งั้นก็จะเสียวๆหน่อย อืมสวยมาก ที่วัดมีที่สแกนทำบุญพอดีเลยครับถือโอกาสสแกนเลยแล้วกัน ที่เราลงอีกทางหนึ่งแล้วเราก็ขึ้นมาอีกทางหนึ่ง เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปเพื่อไปเจอร้านกาแฟ แต่เราไม่กินแล้วครับวันนี้เรากินไปสามแก้วแล้ว เราต้องพักก่อน เออชิตถึงแล้ว ไม่ถึงสิบขั้นเบาๆ ขึ้นมาเจอห้องน้ำพอดี ตัวหมู่บ้านแล้วนะครับ เราถึงตัวหมู่บ้านแล้วนะครับไฮไลท์ ที่เขาชอบมาถ่ายกันครับ วันนี้เป็นวันจันทร์เอ้ยเป็นวันอาทิตย์ครับคนเลยไม่เยอะ ถ้าเรามาเมื่อวานนี้คนคงแน่น นี่คือข้าวซอยที่เขาชอบมาแวะกินกัน ข้าวซอยกอยใจครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ข้าวเหนียวมะม่วง แดดได้ใจมาก
พี่ไปอยู่ตรงนี้
ฮะ
ปีใหม่ไม่ขาย อุ้ยพี่ไปถ่ายกับน้องหมาแล้ว
หืม
ถ่ายกับน้องหมาไหม
ใคร Uphill ครับ uphill ใช่ โอ้ทางที่เราขึ้นมาตะกี้ โคตรสูง ถึงที่หมายแล้วครับ ระเบียงวิวแม่กำปอง เหนื่อยโคตร ระเบียงวิวนะครับจุด ถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวที่มาแม่กำปองนะครับ ครับชุดสามร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ไปเร็ว
ตรงนี้กฎเหล็กสำหรับคนที่มาพักที่นี่นะครับที่ต้องการมาพักผ่อนคือหลังสามทุ่มงดใช้เสียง นี่ เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะครับ เรากำลังจะ ไปจุดรับรถไอ้จุดขึ้นรถนะครับ เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่กิวฝิ่นนะครับ เขาบอกว่าถ้าฟ้าเปิดนี่จะสวยมาก ใครบอกก็ไม่รู้ แต่ดูจากในอินเทอร์เน็ตมา เรานัด ขึ้นรถกันตรงที่หน้าบ้านพัก ปองจันทร์นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีรถมา เงียบเหงา ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสอง องศา อากาศดีเลยขนาดเป็นช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ จุดชมวิว
อยากรู้เปลี่ยนเท่าไหร่
นี่นะครับ เขาบอกว่าต้องเดินขึ้นไปประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ เพื่อไปดูจุดชมวิว กิวฝิ่นนะครับ อุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อน
ทำไมดีจัง
โอ้ย ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิว โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย หมอกหรือฝุ่นเยอะก็ไม่รู้ ไม่เห็นอะไรเลยครับ ขาวโพลน เสียใจ
เดี๋ยวเราส่งคน
อุตส่าห์รีบมาครับแต่ว่าฟ้าไม่เปิด ไม่เห็นอะไรเลยครับ พระอาทิตย์ก็ไม่เห็นครับ เห็นแต่ พี เอ็ม ครับ
เดินช้าๆดิ
กิวฝิ่นนะครับ เกณฑ์หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งเจ็ดนะครับ ไม่ได้วิ่งขึ้นมานะครับ นั่งรถขึ้นมา วิ่งไม่ไหวครับช่วงนี้แก่ ปีนี้ก็สามสิบเก้าแล้วครับ เพิ่งสามสิบเก้าวันนี้เอง
Happy birthday
Happy Birthday ให้ตัวเอง ต่อน้ำแป้งเชียงใหม่
เออ
ตื่นสายครับ แต่พระอาทิตย์ตื่นสายกว่า น้องยังไม่ขึ้นเลย สายรีบตื่น เสียใจ
นี่นี่นี่ให้ดู
โอ้ สวยงามครับ คุ้มค่าที่นั่งรอครึ่งชั่วโมงครับ ถึงแม้ฟ้าจะไม่ค่อยเปิดเพราะว่ามีการเผากันเยอะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ก็ตรงวัน จุดที่สองครับ น้ำตกแม่กำปองนะครับ ถึงแล้วครับน้ำตกเดินขึ้นมาประมาณห้าสิบเมตร คือวัยรุ่นไงเขาไม่ค่อยได้สนใจอะไรมาก
แต่ว่าเรา เราแก่แล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาสองลูก
ถ่ายรูป
แบบ artificial มาก น้ำตกแบบว่า แมนเมด
เวลาเดินทางไปกลับเนี่ยประมาณสามสิบนาทีนะครับไป จุดชมวิวกิวฝิ่นกับไปดูน้ำตกแม่กำปอง ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้ว กำลังจะกลับเข้าที่พักนะครับ
โอ้โหคุณได้ที
บ้านป้าต้อยครับ
นี่สวยจังตรงนี้สวยนะ
อืม ขนมปังปิ้งชานมนะครับ กาแฟไข่ต้มนะครับแล้วก็ข้าวต้ม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระเจดีย์เจ็ดยอดนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปทั้งหมดสามวัดก็คือวัดพระเจดีย์เจ็ดยอดแล้วก็ พระธาตุดอยสุเทพนะครับแล้วก็จะไปวัด ป่าแดดนะครับไปขอเรื่องงานกับทาง พระพิฆเนศ ใส่ขาวมาเลยครับ ทำบุญวันเกิด อากาศร้อนมาก วัดที่สองนะครับวัดป่าแดดนะครับเราจะมาไหว้ องค์พระพิฆเนศครับ อากาศก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับกำลัง ปิ้งย่างเลย เข้ามานะครับ โอ้ปกติเคยมาวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากครับ แต่วันนี้เรามาวันจันทร์เลยไม่ค่อยมีคน เงียบเหงาไปหน่อย
ขอให้
นี่พระพิฆเนศอยู่ในนี้
ที่เข้ามาถึงวัดป่าแดดตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันอันเป็นมหามงคลอันประเสริฐ ที่ท่านศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาสู่จังหวัดเชียงใหม่ และมาสู่วัดป่าแดด อันเป็นมหามงคลยิ่งครับ ที่เราท่านทั้งหลาย
ขั้นที่หนึ่งนะครับที่มาวัดป่าแดดก็คือ เราต้องเริ่มจากการเข้ามาไหว้โบสถ์ก่อน ก่อนที่จะไปไหว้พระองค์พระพิฆเนศนะครับ วันนี้ผมจะพาเข้าไปดู โบสถ์ วันนี้ดูวัดเงียบเหงา สวยมาก องค์พระประธานครับ
เต็นท์ในเต็นท์ในเต็นท์ในเต็นท์เลย จุดธูปท่องคาถาถาดวางในเต็นท์นะคะ แล้วก็ขึ้นไปขอพรพระพิฆเนศนะคะ ตามขั้นตอนที่เราให้ไว้ในนั้นค่ะ นั่งอ่านให้เข้าใจก่อนก็ได้ค่ะ
องค์พระพิฆเนศ ดอยสุเทพครับ ขึ้นบันไดพญานาค กับนักวิ่งเทรลอย่างเราสบายสบาย
Bah, les moines, je te fais ça, hein. Ah bah ouais.
ถึงแล้วครับ ห้ามนำรองเท้าเข้าในวิหารนะครับ เราก็ต้องใช้เช้าเปล่าร้อนๆ
And five rings on the top there, that is solid gold. And when the people come to visit, they always walk around that.
เราเดินมาถึงประตูท่าแพแล้วนะ โอ้ตรงนี้จริงๆก็จอดได้นะเนี่ย แถวแดงอะจอดได้อะไร
เอาไม่ถ่ายแล้วเหรอ ไม่ถ่ายแล้ว
ถ้าแพงนะครับ วันนี้ไม่มีที่ราบ ดึกแล้วที่ราบไปนอน